สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในไม่ช้าพวกเขาก็ค่อยๆเข้าใกล้ท้องฟ้า เหนือฐานทัพทหารของจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างช้าๆ หัวอยู่เฮามองลงไป เขาไม่ได้ใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา แต่ใช้ดวงเนตรวิญญาณของเขาเท่านั้นเพื่อดู เขาไม่อยากเตือนใคร เมื่อเขาได้รับประสบการณ์มากขึ้น เขาก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นเช่นกัน ขณะที่เขาสังเกตฐานทัพทหารของจักรวรรดิตะวันจันทรา เขาก็ปลดปล่อยการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาด้วย เว่ยนางรู้สึกเพียงว่าทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเธอสว่างขึ้น และท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิดก็สว่างขึ้นในทันใด ภาพตรงหน้าเธอขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย จากความประหลาดใจ นี่เป็นทักษะขั้นเทพ อย่างน้อยก็อยู่ในช่วงการสอดแนม ถ้าอาณาจักรของเรามีวิญญาจารย์ที่มีความสามารถเช่นนี้ เราจะไม่พ่ายแพ้อย่างเลวร้าย ในที่สุดจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ ก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสอดแนม หลังจากสูญเสียสองในสามของดินแดนจากการปรากฏตัวของเครื่องมือวิญญาณรุ่นใหม่ ในแง่ของความแข็งแกร่งในการต่อสู้ จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่ได้ด้อยกว่าจักรวรรดิตะวันจันทรามากนัก พวกเขาถูกบุกรุกและโจมตีอย่างง่ายดาย นอกเหนือจากเครื่องมือวิญญาณแล้ว จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ยังขาดความสามารถในการสอดแนมอย่างมาก ตั้งแต่เริ่มต้นจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์เป็นอาณาจักรแบบดั้งเดิม และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูจะปรากฏตัวเมื่อใด หรือมีพละกำลังมากเพียงใด ที่พวกมันครอบครอง นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้อย่างเลวร้าย ขณะที่เว่ยนาตกตะลึงหัวอยู่เฮาได้สังเกตการจัดฐานของจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างรอบคอบแล้ว เขาได้ต่อสู้กับกองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทรามาหลายครั้งแล้ว เป็นผลให้เขาสามารถบอกได้ว่าการจัดรูปแบบของพวกเขาคืออะไร ในไม่ช้า สีหน้าของเขาก็กลายเป็นเคร่งขรึม และเขาก็ตกตะลึง ถ้าเขาต้องอธิบายฐานของพวกมัน เขาจะต้องอธิบายว่ามันผ่านเข้าไปไม่ได้ ฐานทั้งหมดมีรูปร่างเหมือนงูยาวแต่ทว่ามันไม่ใช่แนวนอนโดยสมบูรณ์แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เข้ากับโครงสร้างทางภูมิศาสตร์ของแผ่นดินที่สำคัญกว่านั้นหัวอยู่เฮาได้ค้นพบห้ารูปแบบเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังในฐานรูปแบบของเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้แต่ละรูปสามารถสร้างได้โดยกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งหมดเท่านั้น นี่หมายความว่าจักรวรรดิตะวันจันทรามีกองทหารวิศวกรวิญญาณห้ากองอยู่ที่นี่ไม่ต้องพูดถึงจำนวนกองทหารวิศวกรวิญญาณในมือที่ปกป้องชาติที่นี่กองทหารวิศวกรวิญญาณห้ากองก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แน่ใจว่าพวกมันได้รับการปกป้องอย่างดีหากเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นที่นี่พวกมันจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งจักรวรรดิตะวันจันทรายังไม่ได้เริ่มโจมตีอาจเป็นเพราะพวกมันเหนื่อยมากในการต่อสู้ครั้งก่อนและต้องการเวลาในการพักฟื้นและจัดกลุ่มใหม่สิ่งที่หัวอยู่เฮาเห็นก็ถูกมองเห็นโดยองค์หญิงเว่ยนาเธอมีความเข้าใจเกี่ยวกับกองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทราจากการสอดแนมนี้เธอยังมองเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนได้ชัดเจนขึ้นอีกด้วย หัวอยู่เฮาถอนหายใจเล็กน้อยและกล่าวว่าห้ารูปแบบเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังแม้แต่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็พบว่าเป็นการยากที่จะฝ่าฝืนฐานของพวกเขาองค์หญิงกองทหารวิศวกรวิญญาณจากมือที่ปกป้องชาติอยู่ที่นี่กี่กองเว่ยนาตอบว่าสองหนึ่งคือกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งมังกรจักรพรรดิและอีกหนึ่งกองคือกองทหารวิศวกรวิญญาณหมีกรงเล็บทอง หัวใจของหัวอยู่เฮาจมลงอีกครั้งในบรรดากองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งห้ากองในมือที่ปกป้องชาติกองทหารที่แข็งแกร่งที่สุดคือกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งมังกรจักรพรรดิอย่างไม่ต้องสงสัยกองทหารวิศวกรวิญญาณอันดับสัตว์วิญญาณที่สี่กองที่เหลือมีความสามารถต่างกันในหมู่พวกเขากองทหารที่แข็งแกร่งที่สุดคือกองทหารวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิตามด้วยกองทหารวิศวกรวิญญาณหมีกรงเล็บทองและกองทหารวิศวกรวิญญาณนกฟีนิกซ์จุดอ่อนที่สุดคือกองทหารวิศวกรวิญญาณปีศาจทรราช กองทหารวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิและกองทหารวิศวกรวิญญาณหมีกรงเล็บทองต่างก็อยู่ที่นี่ นี่แสดงถึงความแข็งแกร่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของกองทหารวิศวกรวิญญาณระดับสัตว์วิญญาณสี่กองไม่น่าแปลกใจที่จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์พบว่าสิ่งที่ยากลำบากอยู่ที่นี่เอาละนี่คือทั้งหมดที่เรามองเห็นได้จากระดับความสูงดังกล่าวเราต้องกลับ หัวอยู่ห้าวกล่าวกับเว่ยนา ในความเป็นจริงถ้าเขามาคนเดียวเขาจะดำเนินการตรวจตาหลายรอบเขาอาจจะลงไปข้างล่างหรือใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาแต่ทว่าเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นกับเจ้าหญิงเว่ยนาที่อยู่รอบๆตัวเขาเขาต้องรับรองความปลอดภัยของเธอ ในขณะนี้หัวอยู่เฮารู้สึกไม่ค่อยดีความรู้สึกไม่ค่อยดีนี้ไม่ได้มาจากการสะกดจิตหรือคลื่นพลังวิญญาณของเขามันมาจากกระดูกวิญญาณส่วนหัวสิงโตทองคำสามตาของเขามันเป็นคำเตือนที่มอบให้เขาโดยพลังแห่งโชคชะตาของเขา ดูไม่ถูกต้อง เขามองลงอย่างไม่รู้ตัว และพบว่าหนึ่งในกลุ่มวิศวกรวิญญาณด้านล่างส่องแสงสีแดง บ้าจริง หัวอยู่เฮาตะโกนต่อจากนั้น เขาคว้าเครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเว่ยนา ด้วยมือทั้งสองของเขาแล้วหมุนไปรอบๆบนท้องฟ้า เหวี่ยงเธอออกไปด้วยสุดกำลังของเขา เมื่อถึงเวลาที่เธอตอบสนอง ร่างกายของเธอก็ถูกเหวี่ยงออกไปเหมือนกระสุนปืนใหญ่ เดินทางจากหัวอยู่เฮาอย่างรวดเร็วขึ้นสู่ท้องฟ้า ด้วยการเหวี่ยงของเธอออกไปหัวอยู่เฮาได้เสียเวลาอันมีค่าไปแล้ว ที่เขาสามารถใช้หนีได้ มันคงเป็นเรื่องยากมากที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีของศัตรูในตอนนี้ เขาทำได้เพียงบินสูงขึ้นไปในท้องฟ้า ยิ่งสูงเท่าไหร่พลังวิญญาณก็ยิ่งอ่อนแอนอกจากนี้ หัวอยู่เฮายังใช้การเคลื่อนที่ในพริบตาของเขาเพื่อให้สูงขึ้น ขณะที่เขาทำสิ่งนี้เสร็จลำแสงสีแดงก็พุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า มันทะลุผ่านท้องฟ้า สี่พัน เมตร และกลืนหัวอยู่เฮา ลำแสงสีแดงนี้กว้างกว่าร้อยเมตร แม้ว่าแสงจะแวบวาบเพียงครั้งเดียว ก่อนที่จะหายไปแต่รัศมีของมันก็เหลือล้น และทำให้ดูราวกับว่าท้องฟ้าทั้งหมดถูกเจาะทะลุ เมื่อเว่ยนาเห็นแสงสีแดงส่องผ่านมาแต่ไกล ก่อนที่หัวอยู่เฮาจะถูกกลืนเข้าไป เธออ้าปากด้วยความตกใจและตกตะลึงอยู่กับที่ ที่ระดับความสูง สี่พัน เมตร โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหัวอยู่เฮา เธอแทบจะไม่สามารถลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ก่อนที่เธอจะตอบสนองมากขึ้น เสียงของหัวอยู่เฮาก็ดังขึ้นในหัวของเธอ ท่านกำลังรออะไรอยู่ ทำไมท่านไม่ออกไป ต่อจากนั้นร่างสีดำก็แวบเข้ามา และคว้าตัวเธอไว้ขณะที่หัวอยู่เฮาปลดปล่อยการเลียนแบบของเขาอีกครั้ง เขาก็รีบหนีไปในระยะไกลด้วยความเร็วที่เร็วที่สุด โชคดีที่แสงสีแดงนั้นเกิดเพียงครั้งเดียว ก่อนที่มันจะจางลงและหายไปในที่สุด อยู่เฮา เจ้าเป็นอะไรไหม เจ้าหญิงเว่ยนาเพียงตอบโต้ในครั้งนี้ แม้ว่าเธอไม่รู้ว่าแสงสีแดงนั้นคืออะไร แต่อย่างน้อยเธอก็รู้ว่าไม่ใช่ดอกไม้ไฟ มันจะต้องแข็งแกร่งแค่ไหน หากสามารถเดินทางสู่ท้องฟ้าได้ สี่พัน เมตร ถ้าไม่ใช่เพราะหัวอยู่เฮา เธอคงจะตายไปแล้วในตอนนี้ สิ่งที่เว่ยนาไม่เห็นก็คือ เกล็ดสีดำสนิทค่อยๆจางหายไปบนร่างของหัวอยู่เฮา ในขณะที่เสื้อผ้าของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว หัวอยู่เฮารู้เพียงว่าการจู่โจมนั้นน่ากลัวเพียงใด หลังจากประสบกับมัน นอกจากนี้เขารู้ดีว่ามันมาจากไหน มันมาจากเครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัวที่เชื่อมโยงกัน มันต้องใช่แน่ๆ ตอนนี้หัวอยู่เฮาประหลาดใจอย่างสมบูรณ์ แสงสีแดงนั้นมีพลังงานและความร้อนสูง อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งจุดประกายด้วยแสงสีแดงนั้นทำให้เกาะจักรพรรดินีน้ำแข็งของเขาละลาย หัวอยู่เฮาได้ปลดปล่อยเกราะป้องกันระดับหกออกมา แต่มันก็ละลายกลายเป็นไอเช่นกัน ในที่สุดเขาก็ใช้เกล็ดมังกรมาตราส่วนย้อนกลับของตี้เถียน เพื่อปกป้องร่างกายของเขาแต่ทว่า เสื้อผ้าของเขาไม่ได้โชคดีขนาดนั้น หัวอยู่เฮารู้อย่างชัดเจนว่าเขาจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้ว่าเขาจะไม่ตายถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของตี้เถียนเป็นที่น่าสังเกตว่าแสงสีแดงกระทบเขาหลังจากเดินทางขึ้นไปบนท้องฟ้า สี่พัน เมตรเท่านั้นถ้าอยู่ใกล้คงน่ากลัวกว่านี้ โชคดีที่การโจมตีแบบเดิมไม่เกิดขึ้นอีกฐานของจักรวรรดิตะวันจันทราก็ดูเหมือนจะสงบสุขเช่นกัน หัวอยู่เฮานำเจ้าหญิงเว่ยนาไปจนสุดทางเหนือเมืองวิญญาณสวรรค์ก่อนที่พวกเขาจะลงสู่พื้นเมื่อเจ้าหญิงเว่ยนาสามารถควบคุมการบินของเธอได้อีกครั้งหัวอยู่เฮาก็หยิบเสื้อผ้าชุดใหม่มาสวมนั่นเป็นความหวาดกลัวที่แท้จริงผมของหัวอยู่เฮายังคงรุกอยู่ที่ปลายเมื่อทั้งสองลงสู่พื้นหัวอยู่เฮาเห็นว่าเจ้าหญิงเว่ยนาตัวซีดมากเขาก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเธอเช่นกันแม้ว่าเธอจะยังคงกลัวในสติปัญญาของเธอเจ้าหญิงเว่ยนาอดไม่ได้ที่จะถามว่า อยู่เฮาการโจมตีก่อนหน้านี้คืออะไร จักรวรรดิตะวันจันทราค้นพบเราและล็อกตำแหน่งของเราได้อย่างไร การทำความเข้าใจรูปแบบของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นสำคัญมากสำหรับจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ หัวอยู่เฮาตอบว่าถ้าข้าจำไม่ผิดการโจมตีนั้นน่าจะมาจากเครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัวที่เชื่อมโยงกันซึ่งหมายความว่าหนึ่งในกองทหารวิศวกรวิญญาณล็อกไว้กับเราและการโจมตีนี้ที่เชื่อมโยงกันถูกปลดปล่อยออกมาจากรูปแบบเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังของพวกมัน แม้ว่ามันจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนตัวไปในอากาศแต่ก็ยังแข็งแกร่งมาก ข้าไม่แน่ใจว่าพวกเขาล็อกเราได้อย่างไรแต่ทว่ามันต้องผ่านเครื่องมือวิญญาณสอดแนมดูเหมือนว่าจักรวรรดิตะวันจันทรามีความก้าวหน้าใหม่ในแง่ของเครื่องมือวิญญาณการสอดแนมภาคพื้นดินพวกมันสามารถมองขึ้นไปในอากาศได้ สี่พัน เมตรจริงๆหลังจากได้ยินคำพูดของเขาเจ้าหญิงเวนาอดไม่ได้ที่จะทำหน้าเศร้าสร้อยในขั้นต้นช่องว่างระหว่างจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์และจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นยิ่งใหญ่มากหากช่องว่างนี้กว้างขึ้นอีกนั่นจะไม่หมายถึงการทำลายล้างของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์หรือไม่หัวอยู่ห้าวพยายามปลอบโยนเธอเมื่อเห็นการแสดงออกของเธอองค์หญิงอย่าวิตกมากเกินไป ถ้าข้าจำไม่ผิดเครื่องมือวิญญาณสอดแนมภาคพื้นดินของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นไม่สามารถสร้างความสามารถในวงกว้างได้แม้ว่าการตรวจจับได้ไกลกว่าก็ตามพวกเขากวาดท้องฟ้าไม่ได้เราต้องกระตุ้นหนึ่งในเครื่องมือวิญญาณสอดแนมภาคพื้นดินของพวกเขาโดยไม่ตั้งใจ มิฉะนั้นการโจมตีควรจะเป็นระลอกคลื่นเราไม่ได้ถูกโจมตีหลังจากการโจมตีครั้งแรกพวกเขาคงจะหลงทางจากพวกเราไปแล้ว เว่ยนาหัวเราะอย่างขมขื่นเจ้าไม่จำเป็นต้องปลอบโยนข้าข้ารู้ความแตกต่างระหว่างเรากับจักรวรรดิตะวันจันทรา ข้าขอโทษที่ทำให้เป็นภาระเจ้าถ้าไม่ใช่เพราะข้าเจ้าคงไม่โดนลำแสงนั้นปะทะ เธอฉลาดเธอรู้อย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าหัวอยู่เฮาไม่ช่วยเธอให้หนีไป เขาก็จะสามารถหลบหนีการโจมตีได้ หัวอยู่ห้าวยิ้มและพูดว่าพวกเราเป็นพันธมิตรกันอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยแต่ทว่าข้าเกรงว่าพวกเขาจะกระชับการป้องกันของพวกเขาจากเหตุการณ์นี้ข้าเกรงว่าครั้งหน้าข้าจะพาท่านมาด้วยไม่ได้เว่ยนาเอียงศีรษะเล็กน้อยและล้วงเข้าไปในกระเป๋าของเธอเธอหยิบกระเป๋าใบเล็กๆแล้วมอบให้หัวอยู่เฮา นี่คือเครื่องมือวิญญาณส่งสัญญาณระดับสูงสุดจากฝั่งเราหากเจ้ามีสิ่งนี้เจ้าจะไม่ถูกโจมตีโดยกองกำลังที่เป็นพันธมิตร หัวอยู่เฮาเข้าใจเจตนาของเจ้าหญิงโดยธรรมชาติและเขาไม่ได้ปฏิเสธของขวัญของเธอในขณะที่เขาหยิบมันมาและใส่ไว้ในกระเป๋าของเขาเอง เว่ยนาจ้องมาที่เขาอย่างลึกซึ้งและพูดว่าอยู่เฮาความกตัญญูไม่สามารถเปล่งออกมาสำหรับบุญคุณอันยิ่งใหญ่ที่เจ้ามอบให้เราข้าจะจำไว้ข้าต้องรีบกลับแล้วและจะได้บันทึกสิ่งที่เห็นวันนี้เครื่องมือวิญญาณเช่นนี้ล้ำค่ามากเกินไป ตกลงหัวอยู่เฮาหันกลับมาและเดินเข้าไปในลานของตัวเองหลังจากดูเว่ยนาออกไป เขาไต่ตองประสบการณ์ของเขาในอากาศขณะเดิน เครื่องมือวิญญาณเชื่อมโยงที่ทรงพลังเช่นนี้การโจมตีแบบนั้นอาจจะทำร้ายอย่างรุนแรงแม้กระทั่งราชทินานามพรหมยุทธ์โชคดีที่ข้ามีการเลียนแบบเพื่อปกปิดตัวเองอย่างต่อเนื่องดังนั้นข้าจึงไม่ต้องทนกับการโจมตีต่อเนื่องมิฉะนั้นผลที่ตามมาอาจเป็นหายนะอย่างน้อยเจ้าหญิงเว่ยนาก็คงไม่กลับมาพร้อมกับชีวิตของเธอแต่ทว่าหัวอยู่เฮาเริ่มรู้สึกว่าเกล็ดมังกรย้อนกลับของอสูรเทพมีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยก็ให้ความคุ้มครองแก่เขาในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของเขามิฉะนั้นเขาจะต้องใช้เวลาพักฟื้นพอสมควรหากกลับมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่รุนแรงแม้ว่าร่างกายของเขาเองจะค่อนข้างแข็งแกร่ง เราจะทำอย่างไรเพื่อค้นหาอาจารย์เสี่ยวหยาค่ายของจักรวรรดิตะวันจันทราเป็นเหมือนแผ่นโลหะมันยากเกินไปที่จะเจาะทะลุ มาอยู่เฮากลับไปที่ห้องของเขาพร้อมกับคำถามเหล่านั้นและถอดเสื้อตัวนอกออกในขณะที่เขานั่งทำสมาธิ มาอยู่เฮา รายงานผลการสอดแนมของเขากับผู้อาวุโสซ่งและหยานเซาเซอร์เมื่อรุ่งสางแต่ทว่าเขาไม่ได้พูดถึงว่าเจ้าหญิงเว่ยนาไปกับเขาและบอกเพียงว่าพวกเขาค้นพบการโจมตีของเครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัว ที่เชื่อมโยงกันและหลบเลี่ยงมันก่อนที่เขาจะรีบกลับ ใบหน้าของทุกคนดูเคร่งขรึมเมื่อได้ยินคำอธิบายของหัวอยู่เฮา ผู้อาวุโสซ่งลดเสียงของเธอและพูดว่าทำไมคืนนี้ข้าไม่ลองไปกับเจ้าล่ะการโจมตีนั้นทรงพลังแต่ข้าไม่น่าจะมีปัญหาในการปกป้องเจ้า หัวอยู่เฮาคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่านั่นสมบูรณ์แบบแต่ผู้อาวุโสซ่งมีอย่างอื่นที่ข้าอยากจะทำอะไร ผู้อาวุโสซ่งเหลือบมองหัวอยู่เฮาอย่างสับสน ดวงตาของหัวอยู่เฮาเป็นประกาย ข้าต้องการดูว่า เครื่องมือวิญญาณการสอดแนมทางอากาศภาคพื้นดินของจักรวรรดิตะวันจันทราสามารถเข้าถึงได้ไกลเพียงใด เราสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจศัตรูของเราอย่างเต็มที่ ผู้อาวุโสซ่งพยักหน้า เธอเชื่อว่าเมื่ออยู่รอบๆตัวเธอ เครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงของจักรวรรดิตะวันจันทราไม่อาจทำร้ายหัวอยู่เฮาไม่ว่าพวกมันจะทรงพลังแค่ไหน หัวอยู่เฮาไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง แต่เขาสามารถเดาได้ว่าความก้าวหน้าของจักรวรรดิตะวันจันทราในเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศภาคพื้นดิน น่าจะเกิดขึ้นเนื่องจากความสูญเสียหลายครั้งที่เขาทำให้เกิดพวกมันทีละอัน เครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศภาคพื้นดินของพวกเขาน่าจะพัฒนาขึ้นมาสำหรับเขาโดยเฉพาะ นอกจากนี้เขาสามารถมั่นใจได้ว่ามันเป็นเครื่องตรวจจับการสั่น การที่จะสามารถกำหนดเป้าหมายเครื่องตรวจจับการสั่นที่สูงบนท้องฟ้าได้นั้น ช่างน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง แม้ว่าคลื่นของพวกมันจะถูกบีบอัดก็ตาม จักรวรรดิตะวันจันทรา มีความได้เปรียบอย่างแท้จริงในความสามารถทางอุตสาหกรรมของพวกเขา เมืองรุ่งเรืองของจักรวรรดิตะวันจันทรา ภายในพระราชวัง มีห้องที่เงียบและใหญ่มาก มีเนื้อที่เกือบสองร้อยตารางเมตร ขณะที่ประดับประดาด้วยความหรูหราและตระการตาที่มีแต่ราชวงศ์เท่านั้นที่จะมีได้ ชายหนุ่มรูปงาม นั่งข้างโต๊ะและรับประทานอาหารอร่อยๆ และดูเหมือนว่าเขาจะสนุกกับตัวเองจริงๆ ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ดวงตาของชายหนุ่มเป็นประกายขึ้นทันที เมื่อเขาลุกขึ้นยืน อย่างรวดเร็วและเหลือบมองไปทางประตู เข้ามา ประตูเปิดออกและหญิงสาวสวย สวมชุดพระราชวังเดินเข้ามา ผมของเธอก็ถูกมัดเป็นมวยเหนือศีรษะของเธอ และชุดสีทองอันหรูหราของเธอ ทำให้เธอดูมีเกียรติและสง่างามยิ่งขึ้นไปอีก ผิวของเธอค่อนข้างขาว และเกือบจะโปร่งแสง เหมือนกับว่าน้ำจะไหลออกมาถ้ามีคนบีบผิวของเธอ ประตูปิดลง และบรรยากาศภายในห้องก็ดูน่ารื่นรมย์ขึ้นมาก ในทันใด เมื่อมีสตรีที่สง่างามอยู่ข้างใน น้องสาว ชายหนุ่มกลืนน้ำลายอย่างสุขุมในขณะที่เขาเรียกออกมาเบาๆใช่ หญิงสาวหน้าแดงเล็กน้อย และเธอดูเขินอายขณะค่อยๆเดินไปที่โต๊ะ จะไม่ให้ข้านั่งหรือไง เออใช่ กรุณานั่งลง เยาวชนที่แต่งตัวแพงพูดอย่างเชื่องช้าเล็กน้อย หญิงสาวค่อยๆนั่งลงขณะที่เธอก้มศีรษะลงและพูดอย่างเขินอายว่า ข้ารู้สึกประหม่านิดหน่อยพี่ชาย ข้าก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อยเช่นกัน ทำไมไม่กินข้าวก่อนล่ะน้องสาว เยาวชนจ้องไปที่คอของหญิงสาว ซึ่งคล้ายกับหงส์ที่สง่างาม และความหลงใหลในดวงตาของเขาก็ค่อยๆจุดประกาย เมื่อเสียงของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย เขาติดตามผู้หญิงคนนี้มาเป็นเวลานาน แต่ไม่เคยมีความกล้าที่จะทำอะไรกับมันเลย ใครจะรู้ว่าวันนี้โอกาสอันแสนวิเศษจะมาถึงเขา นี่มันวิเศษยิ่งกว่าขนมจากเหล่าทวยเทพเสียอีก ขนมนี้ไม่ได้เป็นแค่ของว่างเท่านั้น แต่ยังอร่อยอีกด้วย หญิงสาวค่อยๆเงยศีรษะขึ้นขณะที่เธอกัดริมฝีปากร่าง และพูดอย่างอ่อนโยนว่าพี่ชาย กล้าทำอย่างนั้นจริงหรือ ชายหนุ่มตกตะลึงชั่วขณะ แล้วหัวเราะเยาะพูดขึ้นว่า แน่นอน ปกติข้าไม่กล้าแต่นี่เป็นคำสั่ง และเป็นสิ่งที่ท่านพี่ต้องการให้ข้าทำ ข้าควรจะกลัวอะไรอีก พี่ชายของข้ากักขังข้าไว้หลายวันแล้ว เพื่อเก็บเป็นความลับ แต่ข้ารู้สึกว่าทุกอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าข้าจะต้องสูญเสียอะไร เมื่อเห็นท่าน ท่านสวยมากน้องสาว หญิงสาวยิ้มอย่างตรงไปตรงมาและพูดว่า ในเมื่อท่านรู้ว่าเขาต้องการเก็บเป็นความลับ ท่านไม่กลัวหรือว่าเมื่อทำเสร็จแล้ว เขาจะฆ่าท่านเพื่อสิ่งนี้ เยาวชนหัวเราะและพูดว่า เป็นไปได้อย่างไร เราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน และในลำดับชั้นของครอบครัว ข้าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนแรกที่จะเป็นทายาทแห่งบัลลังก์ หากปราศจากคำสั่งของตระกูลแล้วใครจะกล้าแตะต้องตัวข้า พี่ชายของข้าไม่ได้อยู่บนบัลลังก์นานเกินไป และถึงแม้เขาจะดูค่อนข้างมั่นคงอยู่ที่นั่น ถ้าเขากล้าแตะต้องข้าละก็ หญิงสาวถอนหายใจแผ่วเบาและกล่าวว่า เจ้าคิดมากไปแล้วพี่ชาย และเจ้าประเมินวิธีการของพี่ชายต่ำไป หากเขามีเมตตาเช่นนี้ เขาจะเป็นจักรพรรดิได้อย่างไร อะไรนะ สีหน้าของชายหนุ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในขณะที่เขาลดเสียงลงและพูดขึ้นว่า เจ้าหมายความว่าอย่างไรน้องสาว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ